โอเค สวัสดีครับ ผมช่างเป๋เมกเกอร์ครับ วันนี้มีงาน DIY มาแชร์นะครับ ตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์จับความเคลื่อนไหวที่ผมเอาใส่กล่องไว้นะครับ ตัวนี้เป็นกล่องพลาสติกจากงานไฟฟ้านะฮะ แล้วก็ผมต่อกับหลอด แอล อี ดี แล้วมีแบบปลั๊กเสียบด้วยนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะเอาไว้ไปติดไว้ในห้องนอนนะครับ ติดไว้ตรงตรงปลายเตียง เพื่อที่ว่าเราลงจากที่นอนตอนกลางคืนเนี่ยมันมืดๆนะฮะ แล้วก็เวลาเราเดินผ่านตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้ให้หลอดไฟมันติดสว่าง แบบแป๊บหนึ่งนะครับ ตั้งเวลาปิดไว้ สิบห้า วินาทีให้มันดับ นะฮะ เวลาเราเดินเข้าห้องน้ำอย่างเงี้ยจะได้เดินแบบปลอดภัย เดี๋ยวมาดูตัวอุปกรณ์นะครับว่ามีอะไรบ้าง ตัวนี้ตัวเซ็นเซอร์จับความเคลื่อนไหวตัวนี้เป็นรุ่นแบบไฟบ้าน สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ อ่า นี่คือลักษณะหน้าตาของมัน ตัวนี้ผมเคยทำรีวิวไว้แล้วแหละ ก็เป็นรุ่นไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ สามารถตั้งเวลาทำงานได้นะครับ อ่า ทำงานที่ สิบห้า วินาที หลังจากที่มีคนเดินผ่าน แล้วก็ให้มันดับนะครับ หรือว่า สี่สิบห้า วินาที หรือว่า ห้า นาทีนะครับ แล้วก็สามารถตั้งทำงานตรงที่ตอนแสงจ้าตอนกลางวันนะครับ แสง แสงนิดหน่อย แล้วก็ตัวมืดไปเลย สามารถตั้งเวลาตัวนี้ได้ นี่ อันนี้รุ่น สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ก็ลักษณะการต่อใช้งานก็จะมีสายไฟสีเส้นนะครับ แยกเป็นสายยาว สายคู่ยาวกับสายคู่สั้นนะครับ สายคู่ยาวเนี่ยสีน้ำตาลกับสีน้ำเงินตัวนี้เป็นสายไฟเข้า เข้าไปเลี้ยงไฟที่ตัวเครื่องนะครับ แล้วก็ออกจากตัวเครื่องก็จะเป็นสายสี เหลืองกับสายสีน้ำเงิน เอาไปใส่กับหลอดไฟนะครับ ไว้ใช้งาน ตัวนี้จะใช้กับพัดลม ระบายอากาศก็ได้นะครับ หรือว่าจะใช้กับหลอดไฟก็ได้ นะ อันนี้เป็นรุ่นไฟบ้าน สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ผมก็ได้เอามาเจาะใส่กล่อง ตัวนี้เป็นกล่องงานไฟฟ้านะครับ เป็นบล็อกลอย ก็ราคาก็ซื้อมาจากไทยวัสดุก็ประมาณสัก ยี่สิบสามสิบ บาทนี่แหละตัวนี้นะครับ ผมเอามาเจาะใส่กล่อง นี่ภายในกล่องก็ไม่มีอะไร มีแค่ตัวตัวเซ็นเซอร์ แล้วก็ตัวปลั๊กนะครับ ตัวเซ็นเซอร์เนี่ยผมต่อสายไฟเข้าก็คือสายสี สีน้ำเงินกับสีน้ำตาลตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นสายไฟเข้าตัวนี้นะครับ ต่อมาจากปลั๊กตัวนี้นี่ แล้วก็สายไฟออกก็จะเป็นสายสีเหลืองกับสายสีน้ำเงินนะครับ ออกไปที่ตัวปลั๊ก ตัวนี้เป็นปลั๊กตัวเมีย ตัวนี้เอามาจากตัว ยู พี เอส เสียนะครับ ผมก็มาเจาะลงกล่องไว้ แล้วก็หลอดไฟที่ใช้เนี่ยผมเลือกใช้เป็นหลอด แอล อี ดี ตัวนี้นะครับ ตัวละประมาณ สิบยี่สิบ บาทนี่แหละ ตัวนี้ตัวขนาด สาม วัตต์ กำลังวัตต์น้อยๆ แสงไม่จ้ามากนะครับ เวลาเราเดินกลางคืนเนี่ย มันจะได้ไม่แสบตานะฮะ แล้วก็ผมเอามาใส่กับตัวเสียบตัวเต้ารับไม่รู้เขาเรียกอะไร นะครับ แล้วก็มีปลั๊กเสียบ มีสวิตช์เปิดเนี่ยฮะ เพราะว่าผมต้องการว่า เดี๋ยววันใดวันหนึ่งที่ผม เลิกใช้กับที่นอนแล้วนะครับ ผมสามารถย้ายกล่องตัวนี้เอาไปใช้งานกับพัดลม หรือว่าเอาไปใช้งานกับปลั๊กไฟตัวอื่นได้ ผมก็จะหาปลั๊กไฟเนี่ยมาเสียบจึ๊บเข้าตรงนี้ได้เลย นะ แต่ตอนนี้ ผมออกแบบเผื่ออนาคตไว้ก่อน โดยที่ว่าการทำงานก็คือว่าเดี๋ยวผมจะเสียบตรงนี้เข้าไป แล้วก็ผมจะเอาตัวนี้ไปติดไว้ที่ใต้เตียงนะครับ เวลาเราเดินผ่านเนี่ย เดินผ่านไม่ว่าจะทางด้านซ้ายทางด้านขวาเนี่ยรัศมีของมันประมาณหนึ่งร้อยสิบองศาประมาณนี้แหละครับ หลอดไฟก็จะติดเลย เดี๋ยวผมจะลองเปิดหลอดไฟดูนะครับ เปิดให้มันทำงานโดยที่ว่าผมตั้ง ผมตั้งให้มันทำงาน สิบห้า วินาทีนะฮะ เดี๋ยวผมจัดสายก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะจับมันไว้เพราะว่าผมได้ออกแบบให้มันอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมติดตั้งไว้ที่ใต้เตียงก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ หลอดไฟก็อยู่ด้านล่างด้านล่างนะครับนะเดี๋ยวผมจะเสียบปลั๊ก พอเสียบปลั๊กปุ๊บมันจะทำงานแป๊บหนึ่งแล้วมันจะดับนะครับ แล้วเวลามีคนเดินผ่านอย่างเช่นผมเดินผ่านต๊อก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 เข้ามาในรัศมีของมันเนี่ย มันก็จะทำงาน สิบห้า วินาทีแล้วมันก็จะดับนะอันนี้คุณลักษณะของตัวเซ็นเซอร์นะฮะ ผมเอามาใส่กล่องเพื่อว่าให้มันใช้งานได้ง่ายขึ้น เอามาไว้เป็นไอเดีย นี่ดับไปแล้ว แล้วก็เวลาเราเดินกลับมาจากห้องน้ำนะครับ เดินมาปั๊บปั๊บปั๊บเนี่ยก็จะไฟก็จะสว่าง ตัวนี้ผมเลือกใช้เป็นหลอดขนาด สาม วัตต์นะครับ สี warm light สีเหลืองๆนี่นะฮะ สีเหลืองๆ สวยงามนะครับ ไม่แยงตาตอนกลางคืนนะฮะ เอามาลองลงกล่องดูไว้เป็นไอเดีย ใครสนใจก็เอาไปลองดูได้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ